อันยองอาเซโย สวัสดีค่ะคุณผู้ชม Young at Heart Show วันนี้เมย์มาพร้อมกับภาษาเกาหลี แน่นอนค่ะ เมนูวันนี้ของเราเนี่ยก็มาในสไตล์ของเกาหลี ใครที่ชอบกินข้าวผัดกิมจิ สายคีโตเนี่ยห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าข้าวผัดกิมจิของเราจะมาแบบที่ไม่ธรรมดาพิเศษสุดๆเลย แต่ว่าวิธีการทำจะเป็นยังไงจะไม่ธรรมดาขนาดไหน วันนี้ค่ะมาพบกับสองท่านนี้เลยนะคะ คุณเอ็มเจ้าของร้าน Club No Sugar และเชฟก้องจากร้าน Club No Sugar สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเอมแล้วก็เชฟก้องคะวันนี้เราจะทำข้าวผัดกิมจิ
ครับ
ที่ คนที่ทานคีโตเนี่ยสามารถทานได้
ครับ
อ่าความพิเศษของข้าวผัดกิมจิของทางร้านเนี่ยเป็นยังไงคะ
อืม ก็จริงๆเริ่มต้นด้วยตัวข้าวก่อนนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วข้าวเนี่ยคือเราก็ทานไม่ได้อยู่แล้วเราเลยต้องเปลี่ยนเป็นข้าวบุกนะครับก็คือจะเป็นใช่ครับผมจะเป็นตัวนี้นะครับผมอีกตัวหนึ่งนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวซอสโคชูจัง
อ๋อเป็นข้าวบุก อ่า
นะครับผมแล้วก็
อันนี้เป็นสูตรของทางร้านเองเลยไหมคะโอ้
ใช่ใช่ครับผมแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับที่ค่อนข้างพิเศษก็คือจะเป็นเรื่องของกิมจินะครับซึ่งกิมจิของเราเนี่ยก็คือของทางร้านเนี่ยก็มีสูตรหมักเองเหมือนกัน
กิมจิค่ะ หมักเองเหมือนกันด้วยซึ่งวันนี้เชฟก้องก็จะมารังสรรค์เมนูนี้ในของเอ่อสายคีโตใครทานคีโตอยู่แล้วแต่ว่ายังไม่เคยทานข้าวผัดกิมจิแนะนำวันนี้ต้องดูให้ดี
ใช่ถูกผม
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยดีไหมคะ
ครับ
มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ใช้น้ำมันมะกอกเป็นหลักนะครับ ตัวนี้เป็นหมูสไลด์ครับ
พอหมูเริ่มสุกได้ที่
ก็ใส่โคชูจังได้เลยครับ
เราก็ใส่อ่าเลย
ประมาณ แค่สองช้อนชาก็พอครับ แล้วก็เดี๋ยวตามด้วย กิมจิได้เลยครับ
กิมจิ อ่ะต่อด้วย
นี่เป็นข้าวบุกครับ
ข้าวบุก
ก็คือเป็นบุกที่ทำเป็นรูปเหมือนเม็ดข้าวครับ
อ่า
ปรุงรสด้วย
อืมต่อด้วย
ซีอิ๊วขาวเล็กน้อย
ซีอิ๊วนะ
ตอนนี้ก็ข้าวผัดกิมจิเราได้แล้วนะครับ
อ่านี่ เริ่มร่วนเริ่มแห้งแล้วนะคะ อ่ะขั้นตอนต่อไปเลยค่ะ
เดี๋ยวต่อไปเป็นไข่ดาวครับ
ไข่ดาว เมื่อเราทำไข่ดาวเรียบร้อยต่อด้วยผัด
ผัดผักครับใช่ครับ
ผักใช่ไหมคะ
ก็จะมีตัวกวางตุ้งไต้หวันครับ
กวางตุ้ง
เห็ดออรินจิครับ
ต่อด้วยถั่วงอก
ใช่ครับ แล้วก็เดี๋ยวอันนี้เราจะปรุงรสแค่ตัว ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวครับ
ค่ะ อ่าต่อด้วยงา
ใช่ครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะข้าวผัดกิมจิสายคีโตเนี่ยห้ามพลาดเลยแล้วก็น่าทานมากๆด้วยอีกทั้งเรายังใช้ข้าวบุกแทนข้าวมีประโยชน์ต่อร่างกายแน่นอนนะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอ็มแล้วก็เชฟก้องมากๆเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
ยังไงคุณผู้ชมนะคะสามารถติดตามชมวิธีการทำนะคะหรือว่าชมเมนูอื่นๆได้ย้อนหลังเลยผ่านทาง ดับเบิลยู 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 ดอท Misterban ดอท คอม วันนี้เมย์และเชฟก้องรวมไปถึงคุณเอ็มนะคะต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ